จุดที่สองที่เราเดินทางมานั่นก็คือบ้านลาวจ่าย ซึ่งเป็นบ้านอยู่เทิงภูการเดินทางมาก็สะดวกสบายห่างจาก ตัวเทศบาล ไลเจ้า ประมาณประมาณสิบห้าหลัก <laughs> เส้นทางเดินทางมาก็สุดยอดเลยปูเปตง เนาะหรือว่าปูคอนกรีตนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามถ้าหากว่าตอนเช้านี่ทะเลหมอกเต็ม บ้านลาวจ่ายเป็นบ้านของชนเผ่าม้ง ก็มีจำนวนประชากรอาศัยอยู่ก็ประมาณ ประมาณ แปดสิบหลังคาเฮือนก็ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่เทิงภู และก็มีธรรมชาติอันสวยงาม จุดพิเศษของ บ้านลาวจ่ายก็คือเป็นบ้านที่มีวัฒนธรรมเกี่ยวกับชนเผ่าม้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะ ต่างๆแล้วก็การ นุ่งเสื้อผ้า ของชาวบ้านก็ยัง มีการนุ่งถือแบบดั้งเดิมอยู่ ยังมีการรักษาเอกลักษณ์ของชนเผ่าม้งนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในการเดินทางมาครั้งนี้ก็คือถนนหนทางในการเดินทางเข้ามานี่สะดวกสบายมาก ทางปูคอนกรีตเลยครับขึ้นมาสบายถึงแม้ว่าบ้านจะอยู่บนยอดเขาก็ตาม เดินทางค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ประกอบกับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่จากเมืองหรือว่าจากแขวงไลเจานะครับเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางมาในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามชมว่าในบ้านลาวจ่ายดังกล่าวนี้นะครับ จะมีการแสดงหรือว่าอะไรบ้างเป็นการเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราก็ต้องติดตามชมครับ ก็จะเป็น
ใช่ไหม
การสัมผัสวิถีการดำรงชีวิตของชนเผ่าม้งนะครับ แบบเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบ slow life ถ้าหากว่าท่าน มาที่นี่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าบ้านแต่ละหลังนอกจากจะมี เลขที่บ้าน หรือว่าบ้านเลขที่นะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยติดไว้หน้าบ้านอันนี้จากการสอบถามทางด้านของ เจ้าหน้าที่ แขวงไลเจานะครับบอกว่าจะให้ความสะดวกเกี่ยวกับการติดต่อเจ้าของบ้าน นะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี แต่ว่าบ้านเฮาที่เนาะ <laughs> เฮือนแต่ละหลังนี่ มีเบิร์ดโทรศัพท์แต่ว่าบ่ติดหน้าเฮือน <laughs> บ่บ่มีโอกาสได้ฮู้ว่าเฮือนนี่มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังแน่โดยเฉพาะเฮือนหลังใดผู้สาวงามๆนี่บ่ได้เลย <laughs> แต่ว่ามานี่นี่ได้เบิร์ดเนาะนี่อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับ อ่าลูกสาวสวยครับ ถ้าใครติดต่ออยากติดต่อก็นี่เลยครับเบอร์โทรศัพท์มีให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูบ้านต่อไปครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดสูงสุดของหมู่บ้านนะครับ การเดินขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมีความสูงชันก็ตามนะครับแต่ก็เป็นทางที่ปูด้วยคอนกรีตสามารถที่จะเดินขึ้นมาได้อย่างสบาย และก็แวะชมบ้านหลังต่างๆนะครับสวยงามมาก บ่เมื่อยเลย <laughs> ย่างขึ้นมานี่เพราะว่าแต่ละหลังนี่ก็มีไฮไลท์ที่มีความแตกต่างกัน สวยงามหลายย่างขึ้นมาแล้วก็เบิ่งเฮือนแต่ละหลัง แล้วก็มีการประดับประดามีการตกแต่งประดับเอสวยงาม แล้วก็สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกหม่องหนึ่งของแขวงไลเจ้า เราจ่ายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น บ้านเล็กๆก็ตาม มีเพียงแต่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ หลังคาเรือนนะครับ ประชากรก็ประมาณสองร้อยกว่าคน แต่ว่า เป็นบ้านที่น่าสนใจมาก รักษาความสะอาดได้ดีมากครับ ยังคงครอง ความเป็นม้งไว้อย่างดีที่สุดนะครับ แต่หากว่าสมเทียบกับบ้านเฮา ก็สิค่อนข้างจะยากหน่อยนึง เพราะว่าการเดินทางเข้าไปก็สิยุ่งยาก แต่ว่าเรื่องของฮีตคองประเพณีเพิ่นก็ยังรักษาไว้คือเก่าอยู่ คันสิสมเทียบกันกับเราจ่ายหม่องนี้เนาะ อ่าสามารถเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวได้บ่หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวได้บ่ก็สามารถเฮ็ดได้ แต่ต้องมีการปรับปรุงพื้นฐานของรางให้มันสะดวกสบายคือเพิ่น นี่เป็นวิธีการเล่น อ่าหมากข่างนะครับ ภาษาลาวเขาเอิ้นหมากข่าง ภาษาไทยเพิ่นนี่จักสิเอิ้นว่าหยังแหละข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เพราะว่า <laughs> คำไทยเพิ่น <laughs> แต่บ้านเฮาเอิ้นว่าเล่นหมากข่าง <laughs> แล้วก็มีการโยนหมากค้อนเนาะโยนหมากข้อนั่นก็เป็นการเล่นของคู่บ่าวสาว ก็ถือว่าเป็นฮีตของประเพณีที่น่าสนใจหลาย ในส่วนของพาหนะ ในการเดินทางของชาวบ้านนะครับ ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เป็นรถเครื่องนะครับ เพราะว่า ทางเส้นทางในบ้านของ ประชาชนณจุดนี้ก็จะเป็นทางแคบๆนะครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านจึงใช้รถเครื่องซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นหลักในการ เดินทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับ ต่างจากบ้านเฮา แต่บ้านเฮาคันเป็นทางแนวนี้ก็สิเป็นรถไถนารถแต๊กๆนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าบ้านเพิ่นรถแต๊กๆบ่มีเพิ่นหรือว่ามีเพิ่นก็เอาไปใช้ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นบ่ได้เอามาในการบรรทุกเครื่องของ เนาะเฮาก็สิเห็นแต่รถจักรซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วในบ้านลาวจ่ายอย่างลาวกายนะลาวกายหม่องนี้ก็สิเห็นเป็นรถจักร และรถจักรนี่ก็สิมีสองอย่าง อ่าเป็นรถจักรตัวผู้กับรถจักรตัวแม่เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เจ้านี่เป็น เคินว่าคาราวานรถจักร <laughs> เพราะว่าในบ้านของเพิ่นส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้พาหนะการเดินทางก็คือรถจักรอ่าอันนี้รถจักรตัวผู้ <laughs> รถจักรตัวผู้เป็นจังซี่เด้อรถจักรตัวผู้อ่าก็สิมีคาด เจ้าและนี่เป็นรถจักรตัวแม่บัดนี้ อ่าถัดไปหน่อยหนึ่ง นี้ ก็สิมีหลากหลายยี่ห้อ เป็นรถจักรตัวแม่ ในหม้องนี้ก็ เบิ่งแล้วก็บ่ต่ำกว่ายี่สิบคันแล้วนี่ <laughs> เรียงรับทราบอยู่ เพราะว่าในบ้านเพิ่นเพิ่นก็สิใช้รถจักรก็ส่วนใหญ่บ่เห็นบ่เห็นรถไถนาเดินตามรถแต๊กๆเฮาคือบ้านเฮาสิบ่เห็น หรือว่ารถโซเมียที่เฮาเอิ้นกันก็บ่เห็น รถซิ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นรถจักร เจ้าเพราะว่ามันสะดวกสบายในการเดินทาง บ้านแต่ละหลังก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ มีการตกแต่งที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นบ้านที่อยู่หลัง ผมเองนี้ก็ ตกแต่งซุ้มเข้าบ้านคล้ายๆกับหมวกนักรบ หรือว่าหมวกทหาร สมัยโบราณนะครับของชนเผ่าม้ง หรือว่าจะมองคล้ายๆคล้ายๆกุบ หรือว่างอบ <laughs> บ้านเฮาเอิ้นว่าหมวกเวียด <laughs> ซีแมนเลยแหละตัวนี้เป๊ะเลย เออบ้านแต่หลังกับสีแตงประดับเอแตกต่างกันไป เป็นเอกลักษณ์ของไผ่มันสวยงามหลาย ก็เดี๋ยวตอนเย็นครับเรามาติดตามชมว่าจะมีการแสดงศิลปะ การแสดงอะไรบ้างให้เราได้ดูกัน ก็อย่าลืมติดตามชมต่อไปนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย